โทษทีนะเพื่อนๆนะร้านขายมอเตอร์ไซค์เขาเอามอเตอร์ไซค์ใหม่มาลง มันเลย ส้มอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยแบบเสียงดังหน่อยดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจอยมาซื้อดินจ้ะมาซื้อดินเพิ่มเนาะอันนี้ compost
นี่คือ
ออร์แกนิกคือ compost ออร์แกนิกเนาะดินที่แบบว่าเขาทำเป็น compost จ้ะ แบบออร์แกนิก จอยซื้อไปสิบถุงจ้ะเพื่อนๆเขาเพิ่งเอามาลงนะเนี่ย อันเก่าหมดไปละอันนี้เอามาลงจ้ะ ลงทุนเยอะเพื่อนๆที่นี่นี่ พี่แอนดี้ก็เอาใส่รถจ้ะ อันนี้เป็น skip นะเพื่อนๆนะที่ทิ้งขยะ พวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยจ้ะอันนี้ก็มีเกลือจ้ะ เกลือสำหรับโรยถนนช่วงหิมะร่วง นะ เนี่ยให้ละลายหิมงหิมะจ้ะ เกลือก็มีเกลือสำหรับโรยน้ำคงน้ำแข็งโรยหิมะ จ้ะให้แอนดี้เขา ขนอยู่จ้ะ ที่ของทัตคัตเตอร์ก็ประมาณนี้จ้ะพวกรีไซเคิลรีไซเคิล ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านจอยจ้ะใกล้ๆใกล้ๆให้พี่แอนดี้ใส่นับดีๆนะแอนดี้ how much
Eight, look.
Eight yeah
Eight.
อืม eight yeah เขาจะแถมให้ถุงหนึ่งจะเอาถุงที่แบบ แตกให้เราจ้ะนะ ซื้อสิบแถมหนึ่ง ต้องรีบซื้อจ้ะเพราะว่าถ้าหน้าช่วง หน้าสปริงอะเพื่อนๆมันจะหมด จ้ะอันที่จ้ะ อือหือก็สตองด้วยขำเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราจอยไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวมันจะหมดเพราะว่าคนเขาก็ทำแต่สวนกันเนาะคนเฒ่าคนแก่ก็จะมาซื้อที่นี่จ้ะเพราะว่าดินช่วงนี้ก็หายากนี่พี่แอนดี้ก็จะขนลงแล้วจ้ะจอยคันตาเพื่อนๆคันอีกแล้ว เราต้องกินยาแก้ภูมิแพ้จ้ะ สั่งดินมาละสั่งดินไปรับดินมาแล้วเพื่อนๆสิบถุง สามสิบสี่ปอนด์จ้ะนะ ก็ตกประมาณถุงละสามปอนด์สี่สิบประมาณนี้จ้ะ In here darling in here
Two rows.
yeah นี่พี่แอนดี้ลง อืม อืมโอ้ยวางดีๆเธออย่าไปเตะมันแล้วถุงจะแตกเออ
Uh.
เถียง <laughs> ขำเพื่อนๆ แอนดี้เถียงมากอันนั้นเห็นไหมถุงสีชมพูอ่ะถุงใหญ่หนึ่งถุงถุงเล็กสองถุงน่ะสิบหกปอนด์นะเพื่อนๆมันเป็นดินเปรี้ยวจ้ะเอาไว้สำหรับปลูกพวก ไอ้ พวกไอ้กูดเบอร์รี่จ้ะไม่ใช่กูดเบอร์รี่โทษทีบลูเบอร์รี่อ่าดินเปรี้ยวน่ะมันมันเอาไว้สำหรับปลูกดอกไม้บางชนิดแล้วก็ผลไม้บางชนิดนะ ดินที่แบบ เขาเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละนะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าปลูกมะคุมะเขือมันจะขึ้นดีจ้ะแต่อันเนี้ยมันเป็น compost แบบว่าเหมือนกับพวกที่ว่าเอาใบยงใบหญ้าเศษไม้เศษอาหารเศษกระดงกระดูกหมักทำทำดินจ้ะที่ที่ถุงที่ซื้อมาเนี่ยสี่สิบลิตรเพื่อนๆอันเนี้ยสี่สิบลิตร สิบถุงแถมหนึ่งถุงจ้ะ อีกถุงหนึ่งก็ มันก็ไอ้นี่จ้ะ มันแตกเขาเลยให้ฟรีนะ ซื้อสิบถุงแถมหนึ่ง เอาถุงที่แบบแถมเนี่ยคือถุงที่แบบแตกแล้วอะ จอยซื้อมายี่สิบถุงแล้วจ้ะ รอบแรกก็สิบถุง รอบนี้ก็อีกสิบถุงเพื่อนๆ จะ ก็แล้วก็ปุ๋ยอย่างอื่นด้วย แล้วก็ไอ้สีชมพูด้วยว่าเป็นร้อย ร้อยกว่าปอนด์แล้ว ขนาดยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่มไอ้นี่นะ ยัง ยังไม่เริ่มไอ้ปลูกผักอะ ขนาดยังไม่เริ่มปลูกผักก็ลงทุนเยอะแล้วเพื่อนๆ ซื้อ ซื้อมาไว้จะเดี๋ยวมันจะไม่ทันคน เพราะช่วงหน้า หน้าปลูกผักปลูกดอกไม้ได้ในดินมันหมดเร็วนะ เออ แล้วพี่แอนดี้เขาไม่ค่อยมีเวลาด้วยไง มันก็อยู่ใกล้ๆเลยจ้ะ ตรงที่ว่าจอยเดินไปทำงานเนี่ย เดินทางผ่านไปทำงานนั่นแหละ ตรงนั้นแหละใกล้ๆ ถ้าว่าขับรถตรงไปได้ก็ขับรถแค่สองนาทีเพื่อนๆ ถ้าเดินไปก็ห้านาทีจ้ะ เนี่ย วาง วาง ใช้แรงงานสามีวันหยุด คันตาเห็นไหมเนี่ย คันอีกแล้ว เดี๋ยวจะต้องกินยา มันเป็น มันเป็นกับสภาพอากาศนะเพื่อนๆนะ สภาพอากาศทำให้จอยคันจ้ะ เป็นอย่างนี้ทุกปี ไม่ ไม่ใช่เพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะเพื่อนๆ เป็นมาทุกปี อยู่อังกฤษมาจะยี่สิบปี เป็นอย่างนี้ตลอด กองละ ต้นต้นไม้ดอกมงดอกไม้ก็ยังไม่นั่น หมดยังครับ วางกองกอง เอา เอามาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมีเวลาค่อยเอาไปสวนจ้ะ วันนี้คือไม่ ไม่ไปสวน เพราะว่าทางเข้าสวนมันจะ มันแฉะ ทางเข้าสวนมันแฉะจ้ะ ก็เอาไว้นี่ก่อน
That's your free one.
That live next to the pink thank you นั่นแหละ อันนี้เขาก็ให้มา ให้มาดูเนี่ย เราสามารถออเดอร์ได้เพื่อนๆ เขาจะมาส่งหลังบ้านเราเลยเนี่ย หกสิบลิตรเนี่ย ก็ประมาณสิบสามถุงอะนะ สิบสามถุง แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็อาจจะถูกกว่าจ้ะ แต่เขาสามารถมาส่งถึงบ้านได้ไง นะ แบบเนี้ย ที่ทำอย่างเงี้ย ส่งถึงบ้านจอยได้ ไม่ต้องให้พี่แอนดี้ไป นี่ ของ ของหลวงนะเพื่อนๆนะ North Yorkshire ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอคนชื่อว่าแจ๊ดแจ๊ดนี่คือคนทำงานในนั้นจ้ะนะ นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว อันนี้ก็ดินผสมจ้ะ ผสมใบบงใบไม้ ดินที่แบบจอย ดินเก่าอ่ะจ้ะนะ นี่ไง มันเนื้อดินดีเพื่อนๆ ดินแบบปลูกอะไรก็งามเนี่ย เนี่ย เนี่ย คอนพอตแบบเนี้ยจ้ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ดินดีมาก เนี่ย ปลูกอะไรก็งามแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย ถุงหนึ่งก็ how much Thai baht and it's and it's uh three pound fifty how much Thai baht
Um, Uh, four, eight. What for a bag?
Yeah.
About one pound hundred and fifty.
Hundred fifty baht.
Four, no, four, eight.
Because Thai baht is forty-three for Thai baht.
Forty-three, so it's four, eight,
ตามตาม
twelve, hundred and fifty baht.
ประมาณถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนะถุง
No, hundred and sixty baht.
อ๋อ one hundred sixty บาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะต่อถุงนะต่อถุงสี่สิบลิตรมีมีแต่ถุงสี่สิบลิตรจ้ะไม่งั้นก็ซื้อสั่งมาแบบใหญ่ๆเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอเอหกสิบลิตรอ่ะก็ไม่รู้เท่าไหร่นะเนี่ยอันเนี้ยจะได้มาฟรีจ้ะก็ได้มาฟรีนี่ก็ดีนะเพื่อนๆปลูกมะคงมะเขือปลูกพริกสบายเลย
ลมแรงหนาว
เย็นมากอันนี้จอยจะไม่ให้น้ำมันมันเข้าจ้ะมันถุงมันแตกไงก็เลยไม่ให้มันคือไม่ให้มันน้ำเข้าดีจ้ะถามเมียว่าเมียจะดื่มไหมไม่ดื่มจ้ะแต่จะเอาไอ้นี่มามาแปะเนี่ยเอานี่คีบคีบเอาไว้จ้ะที่เนี่ยที่หนีบผ้าเนี่ยโทษทีนะเพื่อนๆนะร้านขายมอเตอร์ไซค์เขาเอามอเตอร์ไซค์ใหม่มาลงมันเลยซ่อมอะไรก็ไม่รู้ก็เลยแบบเสียงดังหน่อยอันนี้ถุงละสามปอนด์สี่สิบถุงตีเป็นเงินไทยก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทไอเนี่ยจะแพงจ้ะเนี่ยอันเนี้ยมันมันจะเขียนเอาไว้ว่าเป็นดินเปรี้ยวอันนี้เขาเรียกดินเปรี้ยวนะเพื่อนๆนะผักบางชนิดเขาชอบดินเปรี้ยวจ้ะอันนี้ถุงละเจ็ดปอนด์เป็นเงินไทยโอ้โหแพงอยู่เพื่อนๆอันเนี้ยถุงละสี่ปอนด์ถุงเล็กอันนี้ประมาณกี่ลิตรเนี่ย ten ten ลิตรจ้ะ ten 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 ลิตรนั่นแหละอันนี้สี่สิบนี่สี่สิบแน่อันนี้สี่สิบเท่ากันนะจ๊ะโอ้ยหนาวเพื่อนๆ
อืมจอยออกมาเรียงใหม่เพื่อนๆเมื่อกี้เอาวางเกะกะจอยเกินไปจ้ะจอยเลยมาเรียงใหม่มาเรียงอยู่ตรงนี้ที่แอนดี้ไปตั้งตรงนี้เมื่อกี้เกะกะมากตอนที่จอยจะดูดอกมุงดอกไม้อะเลยย้ายไปอยู่ตรงนี้เขานั่นกันมอเตอร์ทงมอเตอร์ไซค์เพื่อนๆอันนี้ไงเกะกะจอยจะดูดอกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกอันนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วกำลังกลับคืนมาจ้ะเนี่ย
อันนี้ก็ดิน ก็มีทั้งเศษพงเศษผักเศษใบมงใบไม้เศษผลไม้จ้ะ นะจอยเอามาผสมกับดินที่ว่าของปีที่แล้ว จะได้แบบว่าเอาเอาผสมกับดินตัวนี้ไงเพื่อนๆเนี่ย เอาผสมกับดินตัวนี้ ไม่ทิ้งจ้ะดิน มีค่าหมด ต่างประเทศนี่ต้องซื้อดินปลูกผักปลูกอะไรกินนะเพื่อนๆนะไปเช่าเขาก็จริงแต่ว่าดินมันไม่ได้งามไง ดินมันไม่ได้งามแบบคล้ายๆว่ามันดินเหนียวจ้ะดินดำเหนียว รากผักมันไม่สามารถที่จะ เลื้อยไปไหนได้ นะ ฝนตกมาหนักๆมันก็ อมน้ำเอาไว้แล้วก็ทำให้รากผักเราเน่าตายจ้ะ โอเคเพื่อนๆเข้าบ้านกันเถอะ
I'm doing a ten miler tomorrow, so that's good.
Ten miles tomorrow?
Yep.
เราจะทำกับข้าวเพื่อนๆเลย พี่อินดี้กินกาแฟก่อนเห็นไหมคันอะ ตุ่มเป็นกันเยอะอันนี้สิว What darling สิวข้อสิว คุยกับพ่อจ้ะจอยโทรคุยกับพ่อเมื่อเช้า อะไรอ่ะโอ้แอนเอ้ยน้องแอนก็ทำไปทั่วเพื่อนๆ
That cake's so nice.
โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
It's so nice.